สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EV Power Energy นะคะ แล้วก็พบกับปูเป้เหมือนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ก็คือมีพี่นุ้ยพี่เซลล์สุดสวยของเรานั่นเองยังไง พี่นุ้ยรบกวนแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ sales online supervisor ค่ะ ก็หน้าที่หลักๆของนุ้ยเลยก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยที่มีปัญหาหรือว่ามีความเข้าใจอยากรู้เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ทางออนไลน์ค่ะ
คือวันนี้เป้ชวนพี่มาก็คือเหมือนมารวบรวม
ค่ะ
Q&A ตั้งแต่แฟนเพจแล้วเนาะที่คอมเมนต์มาที่ช่อง
อือฮึ ค่ะ
YouTube บ้าง Facebook บ้างเนาะว่าแบบ
ค่ะ
คำถามที่รวบรวมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอะไรบ้างเพราะหลายคนค่อนข้างที่สงสัยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโซลาร์เซลล์เยอะ
อื ม ค่ะ
งั้นไปที่คำถามแรกนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์เนี่ยในมุมมองพี่เนี่ยคิดว่าคุ้มไหม
ค่ะ โอ้ต้องบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ไฟกลางวัน 50% ขึ้นไปยังไงก็คุ้มบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ
ที่แจ้งว่าคุ้มนี่ก็คือเหมือนว่าคนที่ใช้ไฟประเภทช่วงกลางวันใช่ไหมคะก็เป็นพวกร้านอาหารคาเฟ่มีประมาณไหน
ถูกต้องค่ะ อ่ะ ใช่ โรงเรียนต่าง
ไปที่คำถามที่2เลยดีกว่านั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอันนี้ก็คำถามยอดฮิตเหมือนกันว่าค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังแพงอยู่ไหม
ๆค่ะ โอ้ต้องบอกว่าถ้าสำหรับบริษัทเรา EV Power Energy เนาะราคาของปีที่แล้วนะเรายก standard เลยยกตัวอย่างสมมติว่า3กิโลวัตต์1เฟสแน่นอนค่ะปีที่แล้วอยู่ที่150,000แต่ปีนี้จัดโปรพิเศษให้ลูกค้าเลยเหลืออยู่ที่130,000กว่าบาทเอง
โหก็ลดลง 20,000 ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะลดลงค่อนข้างเยอะยิ่งตัว5กิโลวัตต์3เฟสอีกลดเยอะเลยเมื่อก่อนอยู่ที่ประมาณ240,000กว่าตอนนี้เหลือ
โห
210,000นะ
เรื่องของระยะเวลาคืนทุนนี่ก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันว่า
ค่ะ ใช่
ติดไปเนี่ยคืนทุนกี่ปีเพราะ
อือฮึ
ทุกคนแบบใช้เงินก้อนมันก็ต้องแบบคำนวณว่าจะคืนทุนให้เราเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ใช่
เท่าไหร่คะ
อ๋อต้องบอกว่าถ้า on grid เหมือนข้อแรกเลยเราวนไปข้อแรกสำหรับผู้ที่ใช้ไฟกลางวันไฟกลางวันนี่จะเหมาะสำหรับผู้ที่ติดแบบระบบ on grid แน่นอนค่ะคืนทุนนะคะยกตัวอย่างอย่าง5กิโลวัตต์เนาะ5กิโลวัตต์ก็จะคืนทุนประมาณ3-4ปีก็คืนทุนละใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นไฮบริดก็จะคืนทุนนานนิดนึงเพราะว่าจะมีในส่วนของตัวแบตเตอรี่เข้ามา
ถ้าอยากติดอะสมมติเป้เองอยากติดโซลาร์เซลล์แต่ไม่อยากพึ่งการไฟฟ้าเลยอยากใช้แบบ
ค่ะ
100% เนี่ยทำได้ไหม
ทำได้ทำได้แต่ต้องบอกลูกค้าว่าทำได้นะคะแต่ระบบถ้าเราจะใช้แบบไม่อยากยุ่งกับไฟฟ้าเลยก็จะต้องเป็นระบบ off grid ซึ่ง off grid เนี่ยแน่นอนค่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเหมือนที่หนุ่ยแจ้งไว้ก็คือเป็นระบบที่ไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่เราใช้ในบ้านเราจะต้องเอามาคำนวณเพื่อจะคำนวณเป็นแบตเตอรี่ให้กับลูกค้า
แต่ถ้าเราเป้เองเป็นชาวบ้านคำนวณไม่ได้
ใช่ จ้ะ
แล้ว
เรามีทีมงาน
อ่า
เรามีทีมวิศวกรเรามีทีมงานสำรวจหน้างานแล้วก็ประเมินให้ลูกค้าได้เลย ใช่ค่ะ
อืมงั้นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะทุกคนช่วงนี้ค่ะคือเราได้เห็นจังๆเลยก็คือพายุฝนใช่ไหม
ใช่ ใช
คือช่ว่งนี้ฝนตกหนักมากๆทั้งวันเลยเมื่อวานแล้วเป้อยากถามเรื่องประสิทธิภาพการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย
ค่ะ
เป้คิดว่ามันต้องมีลูกค้าสักคนแหละค่ะที่ต้องกังวลในช่วงนี้ว่าแบบติดไปจะเป็นยังไงหรือคนที่ติดอยู่เนี่ย พี่มีวิธีบอกลูกค้ายังไงคะ
โอ้อันนี้แน่นอนเจอเยอะมากแทบจะทุกรายทั้งลูกค้าเดิมที่ติดตั้งกับเราเนาะแล้วก็ลูกค้าที่ทักเข้ามาสอบถามด้วยค่ะแน่นอนค่ะในปกติเนี่ยในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มันจะมีค่า
อืม อ่ะ
loss อยู่ละเพราะว่าความร้อนบ้านเรามันเกิน30องศา
อืม
มันจะมีค่า loss อยู่ที่ประมาณ 15-20% ใช่ค่ะแต่ลูกค้าอย่าลืมวันนี้หัวเว่ยเรามีอุปกรณ์ตัวใหม่ก็คือตัว Optimizer
อ่า
ใช่ค่ะซึ่ง Optimizer ตัวเนี้ยก็จะทำหน้าที่ อยู่หลายๆหน้าที่เลยยกตัวอย่างเช่นเพิ่มกำลังการผลิตจากปกติในอากาศร้อนลูกค้าบอกว่าเอ๊ะแดดดีมากเลยวันนี้ผลิตไฟได้ดี
อ่า
แต่จริงๆมันมีค่า loss อยู่สะสมใต้แผงอยู่หรือเรียกว่าความร้อนสะสมใต้แผง
อ่า อ่าใช่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 15-20% แต่ถ้าเราใส่ Optimizer นี่เข้าไปปุ๊บ ความร้อนที่มันสะสมหรือค่า loss ที่มันเกิดขึ้น
อ๋อที่มันสูญเสียไป
มันก็จะหายไป 10-15%
อ่า
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามา
แล้วก็เห็นว่าดูการผลิต
และที่สำคัญ ใช
ลายแผ่ง
ถูกต้องค่ะผ่านแอป Fusion Solar ได้ด้วย
ก็คือดูได้ real time เหมือนกันว่าแผงนี้ผลิตเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อืม
ใช่ถูกต้อง อย่าลืมนะคะสำคัญเลย
อีกอันหนึ่ง
ใช่ Rapid Shutdown
อ่า
ตัวนี้ต่อ1แผงก็คือถ้าเกิดการอาร์ตหรือเกิดปัญหาต่อแผงใดแผงหนึ่งระบบตัว Optimizer ก็จะปิดการทำงานตัวนั้นในทันทีโดยที่ไม่ต้องไปลามไปแผงอื่น
อ่ะ อ๋อ ก็เหมือนเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้านด้วย
ใช่ ใช่เป็นชั้นที่2เลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
การบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์พี่คิดว่าอย่างเช่นเราติดไปมันก็ต้องมีค่า
อือฮึ
maintenance หรือช่วงแรกเราอาจจะมีการรับประกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องของเรียกว่าอะไรการทำความสะอาดแผงเนี่ยพี่คิดว่ามันยุ่งยากไหมสำหรับลูกค้า
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ติดตั้งกับเราก่อนต้องบอกอย่างนี้เนาะลูกค้าที่ติดตั้งกับ
อืม
EV Power เรามีรับประกันการล้างแผงให้ลูกค้าอยู่ละก็คือ ฟรี2ปีปีละ1ครั้งอยู่แล้วนะคะหลังจากปีที่3เรามีแพ็กเกจการล้างแผงให้อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นของเราก็จะได้ราคาพิเศษ
อ่า อ่า
ซึ่งในการล้างเรามีช่างผู้ชำนาญการและก็อุปกรณ์การล้างที่อย่างถูกต้องและปลอดภัยด้วย
ใช่ อ่ะจริงๆเราก็ไม่ควรแบบขึ้นไปแล้วก็ล้างเองมั่นอันตรายอ่ะ
ใช่ ขึ้นไปใช เพราะว่ามัน ถูกต้องค่ะและที่สำคัญคือระบบโซล่ามันเป็นกระแสไฟแรงสูงเนาะเป็น DC เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะอันตรายไม่แนะนำให้ลูกค้าทำเองเนาะใช
อืม อ๋อโอเค่ค่ะการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในพื้นที่จำกัดอ่ะขอยกตัวอย่างก่อนเป้เพิ่งไปถ่ายเคสกับคุณพี่ป๊อปมาก็คือคุณพรรษา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ที่เขามีพื้นที่หลังคาคือเป้ไปมองแล้วว่าแบบโหบริษัทเราติดได้ยังไงนะอันนี้ก็ทิศเหนืออันนี้ก็ทิศตะวันออกเนี้ยค่ะพี่มีวิธีแก้ยังไงในการติดตั้งแบบพื้นที่จำกัด
อือฮึ ค่ะ แน่นอนละอันดับแรกเราต้องอยากรู้วัตถุประสงค์ของลูกค้าก่อนว่าถ้าติดแบบนี้ลูกค้าจะเจออะไรบ้างผลดีผลเสียเป็นยังไงแต่ถ้าเราแนะนำว่าเอ๊ะ
อืม อ่า
วันนี้เคสของคุณพรรษาก็คือเป็นเคสของลูกค้าของเรานั่นเองนะคะใช่ก็คุยกันค่อนข้างจะประมาณ
อ่า
1-2 อาทิตย์ก่อนที่จะตัดสินใจเนื่องจากว่า อย่างที่น้องเป้บอกวันนี้มันมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่จำกัดใช
พื้นที่ อืม่
เราก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะคุณพรรษาถ้าเป็นอย่างนี้นุ้ยขออนุญาตแนะนำเพิ่ม Optimizer ไหมถ้าเพิ่มแล้วข้อดีมันมีอะไรบ้าง ลูกค้าก็เลยโอเคงั้นเอาตามที่คุณนุ้ยเลย
อืม เพราะด้วยความที่พื้นที่หลังคามันจำกัดแล้วลูก่ค้าอยากเพราะว่าโหลดใช้ที่บ้านมาประมาณ5 อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันติดไม่พอ
ใช ถูกต้องค่ะ ใช่พื้นที่ไม่พอเพราะว่า
อืม
เป็นสำนักงานบัญชีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่ใช้ไฟกลางวันใช่ทำบ้านเป็นโฮมออฟฟิศถูกต้อง
อ่า อืมก็ตอบโจทย์เลย แล้วก็เหมือนแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ประเทศไทยเราก็คือเป็นระบบไฟฟ้าเก่าอะค่ะที่มันเป็นสะพานไฟอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะมีความกังวลว่าความเข้ากันได้ของระบบโซลาร์เซลล์กับ
ถูกต้องใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ระบบไฟฟ้าบ้านที่มันเป็นสะพานไฟเนี่ยพี่มีวิธีแก้ไขยังไงก็คือต้องเข้าไปสำรวจหน้างานก่อนใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ค่ะลูกค้าแน่นอนเลยค่ะเราจะต้องเข้าไปสำรวจหน้างานให้กับบ้านลูกค้าก่อนซึ่งในเบเกอร์รุ่นก่อนเลยแล้วเราเรียกว่ารุ่นแบบดึกดำบรรพ์มากใช่เป็นแบบสะพานไฟเพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะเวลาเราติดตั้งโซลาร์เซลล์เราจะติดตั้งให้ลูกค้าไม่ได้ถ้าหากว่าลูกค้าไม่ได้แก้ไข
อืม เออ อ่ะ
เพราะว่ามันจะต้องมีการตรวจหรือว่ายื่นการขออนุญาตกับการไฟฟ้าและกระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นในการแก้ไขระบบไฟตรงนี้เรามีผู้ชำนาญการมีวิศวกรและมีทีมพร้อมทำให้กับลูกค้าเบ็ดเสร็จเลย
อืม ก็คือถ้าบ้านหนูยังเป็นสะพานไฟอยู่ไม่ต้องไปหาช่างเองละ
ใช่ ถูกต้องใช่ทางเรา support ให้หมดเลยค่ะ
ทางเราก็ support ได้ ความเสี่ยงและปัญหาเทคนิคที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นเป้จะติดเองเป้กลัวว่าที่บ้านอาจจะมีหลานหลานหลานอย่างเงี้ยค่ะมีเด็กน้อยแล้วมันกลัวเรื่องของแบบไฟไหม้ติดไปจะเป็นอะไรหรือเปล่าพี่มีวิธีการคุยกับลูกค้ายังไง
ค่ะ อื ม โอเคอันดับแรกเลยเราต้องพูดถึงอินเวอร์เตอร์ก่อน
อืม
เนาะเพราะว่าอินเวอร์เตอร์เราใช้ของหัวเว่ยอยู่ละ
อืม
ซึ่งอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยแน่นอนค่ะมีฟังก์ชัน AFCI
อืม
ฟังก์ชันอันนี้คืออะไรมีลูกค้าหลายๆคนถามมาเป็นฟังก์ชันที่จับตรวจจับกระแสไฟของ
อาฟอล
AC ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าแรงดันกระแสสูงเกินไปยกตัวอย่างอย่างเช่น1เฟสก็ประมาณ220โวลต์โดย
ใช่ อืม
standard ทั่วไป
ใช่
แต่ถ้ามาเกินอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ก็ทิปเหรอคะ
200 ใช่240เนี่ยค่ะอินเวอร์เตอร์จับได้ภายใน3วิเขาจะปิดระบบ
อ่า
เพื่อป้องกันให้เกิดไม่ให้เกิดการไฟฟ้าลัดวงจร
อ่าสมมติว่าถ้าเป็นบ้านธรรมดาเนาะแล้วก็ไม่ได้ติด
ใช่ ถูกต้อง
Optimizer แต่ตัวอินเวอร์เตอร์เราก็มีระบบ AFCI
ก็มีระบบตัวนี้อยู่แล้วใช่ค่ะฟังก์ชันนี้ใช่และที่สำคัญคือ
อืม
Optimizer ก็จะช่วยเป็น Safety อีกชั้นที่2ไป
ก็คือทุกคนที่กังวลเรื่องว่าติดโซลาร์เซลล์จะมีปัญหาอะไรเยอะแยะตามมา
ค่ะ ใช่
ไม่ต้องกังวลค่ะทุกคนถ้าติดโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ถูกต้อง
โอเคแล้วก็ช่างที่มีประสบการณ์ด้วย
ได้ค่ะใช่และที่สำคัญคือ บริษัทที่ติดตั้งก็จะต้องรู้ได้ด้วยเนาะว่าเอ๊ะลูกค้าต้องรู้ว่าบริษัทอยู่ตรงไหนค่ะมีติดตั้งจริงไหมมีหน้างานจริงไหมอะไรอย่างนี้ค่ะและที่สำคัญต้อง
อืม อ่าถ้าไม่งั้นติดไปช่างหายอีก
ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของแต่ละ บริษัทด้วย
อ่
อันนี้สำคัญค่ะ
ก็ช่วยฝากไว้ดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคำถามสุดท้ายดีกว่าค่ะนั่นก็คือถ้าสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ อู้ไม่มีอะไรยากเลยค่ะสำหรับผู้ที่พร้อมติดตั้งเลยก็แค่ ยกหูเข้ามาแค่นั้นเลยทางเราก็ไปสำรวจให้ได้เลยนะคะและสำหรับอีกเวอร์ชันหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเงินก้อนเรามีสินเชื่อสนับสนุนในด้านนี้ด้วย
กริ้งเดียว อ่า อ่ะ อ่
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าตอนนี้ค่ะบริษัทเราก็คือพร้อม support ทุกช่องทางเหมือนกันสำหรับคนที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะเป้อยากรู้ว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่พี่เจอมาจากลูกค้าหลายๆท่าน
อืม ค่ะแน่นอนละสิ่งแรกเลยลูกค้าถามว่าเวลาติดไปแล้วอ่ะเวลามีปัญหาเนี่ยจะเข้ามาจริงไหมไหนบอกว่าเข้ามาตลอดเอ
อืม
อ กิ้งปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่า
แต่สำหรับ EV อะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าในการติดตั้งหัวเว่ยสามารถแก้ไขออนไลน์ได้อยู่ละส่วนที่หนึ่ง
อ่า
แต่ส่วนที่สองถ้าหากว่าเราแก้ไขออนไลน์ไม่ได้แล้วเนี่ยบริษัทเราไม่เกิน48ชั่วโมง เราจะส่งทีมช่างเข้าไปให้ทันที
อืมก็คือเหมือนชาร์จเข้าชาร์จไวเหมือนกัน
อันนี้คือการันตีในส่วนของ ถูกต้องการันตีในส่วนของ EV Power ใช่
ก็ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคนเอาเป็นว่า Q&A วันนี้ก็คือพอหอมปากหอมคอและแต่ถ้ามีพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถเรียกว่าอะไรมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างมาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็อยากให้เป้ทำคลิปอะไรหรืออยากให้พี่นุ้ยมาออกอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คอมเมนต์มาคุยได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวพี่นุ้ยเขาก็จะมาอีกค่ะทุกคนแล้วเรื่องของอะไร
ค่ะ ใช่แต่เอ๊ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งส่งท้ายอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นรายการจนท้ายรายการหรือว่าคนที่สนใจและคอมเมนต์ผ่านมาโพสต์นี้นะคะแจ้งทางทีมงานได้ว่าเอ๊ะสนใจมาจากโพสต์นี้เรามีส่วนลดพิเศษให้
อ่ะ ใช่ค่ะทุกคนก็พร้อม support นะคะเพราะว่าพี่นุ้ยเนี่ยสามารถขอส่วนลดได้เหมือนกันแต่ถ้าหากสนใจนะคะก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่นุ้ย
ใช่ ก็อันดับแรกเลยหน้าเพจเราเลยค่ะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
หรือโทรได้ที่เบอร์ 0904566646 นะคะก็ รับตลอดเวลาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนทัก Facebook พี่ก็ตอบตลอดเวลาเหมือนกัน
ตอบอยู่แล้วใช่ค่ะเรามีทีมงาน standby ตอบให้อยู่แล้ว
โอเคค่ะงั้นวันนี้เป้ต้องขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะคะที่มาช่วยตอบคำถามให้กระจ่างให้ทุกคนได้รู้กันเนาะแล้วก็ยังไงวันนี้เป้กับพี่นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ